สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องณดามาตามน้องณดาน้องณดาบอกเลขพี่น้องเพิ่นว่าบอกเลข2ตัวพี่น้องเพิ่นอยากได้สระว่ายน้ำอากาศร้อนว่าพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องณดาเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ น้องปลาปลาปลา บ้านแม่น้องดาเวลาพี่น้องหมู่บ้านแม่น้องดาเวลามีงานนะ เพิ่นก็สิรวบรวมพี่น้องมาไปเด้อพี่น้องเด้อมาซอยคนคนละไม้ละมือพี่น้อง มาซอยกันตอนนี้ก็คั่วปลาพี่น้อง เพิ่นพากันคั่วปลา เพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นบางส่วนเพิ่นก็สิเอาไว้ต้มบางส่วนเพิ่นก็สิเอาไว้ ก้อยพี่น้อง เพิ่นลาบเป็นก้อยไป เนี่ยปลาตัวใหญ่ๆ บ่รู้ว่าเขาเอิ้นปลาหยังปลาในเหรอ แม่นบ่
เอามัน
ปลาหยังล่ะบ่ไผ
เอามัน
เออ บ่ เออปลาตัวใหญ่เลยพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องมื้ออื่นเป็นงานแต่งพี่น้องญาติพี่น้องเพิ่นแต่งงานพี่น้องหมู่บ้านเวลาก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง แล้วก็จะพากันมาซอยงานแบบนี้พี่น้อง แล้วก็จะเอาหลายๆคนมาซอยงานกันพี่น้อง
สีแดงกับสีขาว แดงไอ้เบ้อมันมาตะขอ
น้องดาเป็นอะไรคะ
คัน
ทำไมถึงคันคะ
ไม่รู้
เป็นน้ำเหลืองไม่ดีใช่ไหมหนูน่ะ
ไม่รู้มันไม่ได้เป็นอะไร
พูดดีๆลูก น้ำเหลืองไม่ดี น้องนาดาเพิ่นจะแบบเป็นตุ่มตุ่มน้ำใสๆนะพี่น้องคำอากาศมันร้อนแล้วเพิ่นก็เป็นโลดพี่น้องเอ้ย อากาศมันร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนเอา แต่หาก็เพิ่งมีลมนะลูกเนาะน่ะเพิ่งมีลมมา เย็นไหมลูก เป็นไงบ้าง ไหนบอกเลข FC ให้ถูกนะงวดนี้
ก็มีแอร์เย็นกว่าลม
งวดมีแอร์เย็นกว่าเราต้องบอกว่าอยากได้แอร์ก็ต้องบอกเลขให้ FC ถูกนะคะ ถ้าบอกถูก3ตัวตรงๆเลยนะ
ไม่แต่อยากได้
ได้อยากได้อะไรคะ
แต่อยากกลับบ้านไปเล่นสระว่ายน้ำ
อยากได้สระว่ายน้ำ
ไม่อยากกลับบ้านไปเล่นสระว่ายน้ำ
โอ้สระว่ายน้ำมันพังแมงที่โน่นก็ได้
ที่นี่ก็มี
มีเหรอ เออ
นั่งไง
เดี๋ยวมันพังแล้วลูกเดี๋ยวไม่เป็นไรนี่จะถูกเลขบอก FC ถูกเลขเนี่ย
จะซื้อก่อนไม่ต้องถูกเลย
เดี๋ยว ซื้อก่อนต้องถูกเลขด้วยเหรอ ต้องให้ถูกก่อนสิ ถูกแล้วจะซื้อให้เลย
นะ
FC โอนตังมาให้แม่ซื้อให้เลย แต่ต้องหนูต้องมีข้อแม้หนูต้องบอกเลข3ตัวตรงๆ
เอาไปโอนตังเอง
FC อุ้ยไม่ยาก FC โอนตังให้เลยอ่ะไหนหนูพูดว่าหนูจะให้เลขแม่ตั้ง3ตัวนะไหนพูด
ไม่เอากลับไป
FC ฟังเลยหนูมีเลขตัวไหน
ไม่เอาตังสิ
ก็บอกเลขมาก่อนสิคะก็หนูที่หนูพูดเลขก่อน
เลข
อันนะ เอาที่มันจะออกเนี่ยวันที่16พฤษภาคมเนี่ยเลขจะออกตัวไหนคะ
อะไร
ก็เลขมันจะออกตัวไหนอ่ะ
ไม่รู้ แม่จะถามให้หนูสิ
เอาแม่ก็ไม่รู้เลยแม่ถึงถามหนูไงก็มีหนูบอกเลขแม่นแม่น แม่ก็เลยอยากลองถามหนู37
37
3ตัวมีไหม มีแต่37นี่เหรอ โอเค
พอละ
แค่เนี้ย
พอละ
บอกเลข37ตัวเดียวหางเดียวเลยพี่น้อง มา
เฮ้ยน้อง
น้องณดาบอกเลข 37กลับไปกลับมาก็ 73เด้อพี่น้องเด้อ
มันก็เล่นแบบนี้เลยนะ พี่ดาเปียกเลย
น้องณดาบอก
น้องนี่นา เราไปหาแม่ดีกว่าแม่เป็นไงบ้าง
น้องณดาบอก73 37
คุณหมอก็เลยเลี้ยงน้อง ไม่เลี้ยงคุณหมอไม่มีน้อง
ผมบอก 3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ คนละแม่
อันนั้นคือพี่
ตั้งกล้องให้หนูหน่อย
อันนี้คือแม่
หนูอยาก
แม่อาบน้ำเฮ้ย
ได้สระอยากได้สระอะไรลูกสระว่ายน้ำเหรอ
เฮ้ยน้ำเยอะๆ
อ๋อสระน้ำใหญ่ๆ <laughs> อยากได้สระน้ำใหญ่ๆ
10 ล้าน
10 ล้าน <laughs> เอาจริงๆจังๆสิคะ สรุปเลขของน้องอันดานะคะน้องอันดาบอกเลขเพิ่นบอกอยากได้สระน้ำว่ายน้ำใหญ่ๆพี่น้องเพิ่นบอกน้องอันดาบอก37เป็นน้องแมวดาก็เลยกลับไผ่หัวเลขมันตัวเดียวพี่น้อง3773นะคะน้องอันดาบอกเลขณดา3773ออกบนหรือออกล่างคะ
หนูชอบแรง
อ๋อหนูชอบล่างโอเค น้องอันดาเพิ่นมักล่างแล้วพี่น้องเด้อเพิ่นว่าหนูชอบล่าง
ไม่ได้กินพี่ไหมได้ยิน
แหมเสียงเบาๆเสียงเบาๆค่ะ น้องณดาชอบล่างเน้นล่างนะคะ
พี่มีที่อาบน้ำของเล่นด้วยเล่นดีกว่ามากเลยพี่ก็เลยแย่งนะ พี่ก็เลยแย่งน้อง
เน้นล่างนะคะสรุปเลขของน้องอันดาน้องอันดาบอกเลขโดยที่
น้องด้วยน้อง
คนบอกมีข้อเลขเปลี่ยนถ้าถูกมาพี่น้องถ้าออกมาน้องณดาอยากได้เลขอยากได้สระว่ายน้ำใหญ่ๆ น้องอันดาบอกอยากได้สระน้ำใหญ่ๆพี่น้องผลบอก37พี่น้อง
หนูมาหาแล้ว
เน้น37ล่างพี่น้องส่วน73แมวดาเป็นคนกลับแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักมักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นการบันเทิงพี่น้อง
อะไรพี่มีแต่แย่งมา นอนในห้องน้ำก็ได้
บ่มีผู้ใดรู้เลขจะออกตัวใดพี่น้องแม้กระทั่งแม่น้องดาก็เป็นแขสื่อนำเสนอพี่น้องแม่น้องดาก็บ่รู้เลขจะออกตัวใดพี่น้องเลขของน้องดางวดที่แล้วก็บอกเขาพี่น้องเด้อ
พี่ก็เลยไม่แยกที่นอนน้อง หนูจะนอน
มีเขามีรุดงวดที่แล้วน้องดาให้80กับ
เพราะ
20 พี่น้อง
ว่าในนี้มีที่นอน
พองวันนี้น้องดาให้เลขตัวเดียวหางเดียวเพิ่นว่า
เย็นดี นี่
แลกกับสระว่ายน้ำน้องนาดาเพิ่นฮ้อนพี่น้อง
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ย
น้องนาดาอยากได้สระว่ายน้ำเพราะว่าช่วงนี้อากาศฮ้อนพี่น้อง
แม่ที่สุด
อากาศฮ้อนหลายเพิ่นเลยอยากได้สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำสีอะไรเด็กๆอะไรนะสีอะไรนะ
สีชมพู ลายมามิดิคอน
อ๋อมีละมีสีชมพูลายมามีคอนด้วย แต่ต้องให้ถูกๆนะให้ถูกเลขอ่ะจะเป็นไปได้ให้ถูกลาวก่อน
ถ้าหนูนอนไม่ได้หนูปี
ลาววันพุธแล้วก็ต่อด้วยวันที่16พฤษภาคม68นะคะ โอเคไหมคะ อันนี้หมดหวานให้ FC ด้วยสิลูก พอ FC บอกว่าโอ้อยากถูกเลขกับน้องนาดาจังเลยเนี่ย
เป็นนอนดีกว่า
สรุปเลขของน้องณดานะคะ น้องณดาให้37เน้นล่างส่วน73แม่น้องดาเป็นคนกลับให้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แม่น้องดาขออวยพรให้ FC มีโชคมีลาภกับน้องณดาพี่น้องน้องดา
กัน
ให้ได้เด้อพี่น้องงวดที่แล้วก็บอกเขาพี่น้องงวดนี้บ่แน่น้องดาอาจจะนำโชคก็ได้พี่น้อง คือแม่น้องดาว่าแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องแม้กระทั่งแม่น้องดาก็บ่รู้ถ้ารู้ก็คือสิรวยแหล้วพี่น้องเอ้ย นะขอบคุณน้องดาหลายๆที่ให้แนวทางเลยพี่น้องเลยเพิ่นบอกเลขเป็นโตพี่น้อง บอกเลข37พี่น้องเน้นล่างก่อนนะหนูชอบล่างพี่น้อง
กัน
แคปหน้าจอพี่น้อง
กลางง่วง ช้างก็ง่วง ก้าง่วง ช้างก็ง่วง
ป้าพี่น้องมะม่วงมะม่วง มะม่วงสามฤดูพี่น้องมะม่วง ดกคักดกแน่พี่น้อง ป้าเจ้าพี่น้อง สุดยอดมะม่วงสามฤดูพี่น้อง ต้นต่ำๆเลยพี่น้องไอ้ต้นบ่ได้สูง มะม่วงสามฤดู นะพี่น้องคุณนะ คุณนะ หมากยันปลายพี่น้องตั้งแต่ต้นพี่ฮอดปลายเลย ดกคักดกแหน่เลยพี่น้อง ปีนี้มะม่วงดกดกพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดมะม่วงสุดยอดเลย ดกคักดกแหน่ ดกสู่ต้นพี่น้องเพิ่นว่าคนเฒ่าคนแก่เพิ่นว่าดกคือนี่ ฝนสิดีพี่น้องเพิ่นว่าพี่น้องมึงเด้อบ่ มะม่วงสามฤดูสุดยอดมะม่วงพี่น้องพุ่น งาหนึ่งมีเท่าใดคะ พุ่นน่ะ ดกบักคักพี่น้องเอ้ย สะออนคัก